ต่อไปเรามาดู preposition ที่แบ่งตามลักษณะการใช้ชนิดที่ 3 กันนะคะ preposition ชนิดที่ 3 ที่จะพูดถึงต่อไปนี้เรียกว่า prepositions of topic หรือ prepositions of subject ซึ่งได้แก่บุพบทที่ใช้กับคำแสดงหัวข้อเรื่องหรือวิชานะคะ ได้แก่คำว่า on หรือ of และอีกคำคือคำว่า about การใช้ prepositions of topic หรือ subject แต่ละคำแยกกล่าวได้ดังนี้ค่ะ คำแรกนะคะคำว่า on คำว่า on ในที่นี้แปลว่าเกี่ยวกับหรือในเรื่อง มักจะใช้เมื่อพูดถึงข้อเขียนหรือคำบรรยายนะคะ ตัวอย่างเช่น She's writing a report on education. หล่อนกำลังเขียนรายงานเกี่ยวกับการศึกษา และอีกประโยคนะคะ We went to a lecture on Chinese art. เราไปฟังการบรรยายเกี่ยวกับศิลปะจีน จะเห็นได้ว่าในตัวอย่างแรกคำว่า education เป็นชื่อวิชานะคะก็คือการศึกษา และ Chinese art ในประโยคที่2นะคะ แปลว่าศิลปะจีน เป็นหัวข้อในการบรรยาย เราจึงใช้ preposition on นำหน้าคำทั้งสองคำนี้ค่ะ Preposition of topic หรือ subject คำต่อไปคือคำว่า of แปลว่าเกี่ยวกับหรือในเรื่องเหมือนกับคำว่า on ที่กล่าวมาแล้วนะคะ แต่ว่าคำว่า of จะแตกต่างจาก on คือ of มักใช้แสดงการบรรจุ ยกตัวอย่างเช่น This is my new book of poems. นี่คือหนังสือกลอนเล่มใหม่ของฉัน ในที่นี้การใช้ of แสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำนามคือ book กับ poems ทำให้ทราบว่าในหนังสือเล่มนี้มีกลอนอยู่นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ Do you have a set of tools? คุณมีชุดเครื่องมือหรือเปล่า ในประโยคนี้ใช้ of เชื่อมระหว่างคำว่า a set กับคำว่า tools แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่ผู้ถามถามถึงก็คือชุดของเครื่องมือ ไม่ใช่ชุดอย่างอื่นนะคะ ต่อไปเป็นการใช้ preposition อีกคำที่เกี่ยวกับหัวข้อเรื่องหรือวิชาได้แก่คำว่า about เราจะพบคำว่า about บ่อยๆ นะคะ ยกตัวอย่างเช่น Can you tell me about your research? คุณเล่าเรื่องงานวิจัยของคุณให้ฉันฟังหน่อยได้ไหม และอีกตัวอย่างนะคะ We were studying about language change. เรากำลังเรียนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของภาษา